น้ำมันเยอะมาก เนี่ยดูดิ
เนี่ยโนโลโนโลโนโลโนโนลู
อายุตันเหรอโนรูก็ต้องตันสินี่ดูดิ ข้าวใครตรงเนี้ย สะพานไม่เปิดให้สุดบ่ไอ้พุทธะ
มันมาเยือนศรีสะเกษแล้วนะคะเยือนได้สองวันนี่หางมันยังเหลือหางหางมันอยู่ ศรีสะเกษต่อไปที่จังหวัดอะไรนะพี่ที่พี่ดูอยู่เมื่อเช้าอะ
คาดโร โคราช
คาดโลโคแล้วโอ้ย
ตกที่ไหน
ลืมถ่ายเขาเถอะแผล
ไม่ก็หาปลาอยู่ ถ้าตกที่เขาจะเที่ยงอ่ะทำทำทำ ตก
นี่ค่ะชาวบ้านกำลังจะ ตึกเฮหาป่าด้วยบ่านี่โอ้นี่น้ำน้ำน้ำ โอ้นี่น้ำมันลงตรงนี้
โอ้ได้เยอะด้วย นี่มีแต่รถยนต์แหละจอด
โดน
ไม่ได้จอด
โนลู
โอ้ขาว
เอาไปไล่ป้าจีลุงพล
ห่างจากถนนดำแค่ ไม่ถึงสองกิโล
โอ้คุณเธอทำไมมานอน เอานึกว่าหมา เป็นกระสอบนี่
จนบอกมันนอนเองกันเองนี่ นี่ก็เพิ่งหักกระโพดนี่เอาปลูกแซมแล้วทุเรียน นี่อะไรวะ โอ้ยมันกะหล่ำปีจี โอ้ยกะหล่ำก็ปลูกเลยเออ
โอ้สวนกะหล่ำปี
ปีที่แล้วมีผู้ว่าทุกปีจะมี
ไล่เหมือนฝัน
อ่าปีทุกปีเนี่ยดูเนี่ยทุเรียนเขาเนี่ยเก็บหน่วยมาว่าเอาไว้แล้ว ปีที่แล้วขายได้สิบกว่าล้านครับผู้ว่ามาเปิดงาน รถติดยาวเป็นสิบกิโลเนี่ยครับไร่สร้างฝันนะครับ
โอ้ไล่สร้างฝัน
อ่าไร่สร้างฝันของทุเรียนที่ลือลั่นที่สุดครับ เนี่ยแหละรถติดราวสิบกิโลได้ เนี่ยก็จะขายใครจะมากินที่นี่เลยก็ได้ มาดูเองครับเขาย้ายบ้านไปอยู่นี่กันแล้ว <laughs> ยางแต่ว่าโดดๆแล้วคันนี้ <laughs> เนี่ยครับตอนนี้จะเป็นทุเรียนกันหมดแล้วครับเนื้อที่ประมาณราวหมื่นกว่าไร่เนี่ยมันจะเป็นทุเรียนหมดแล้วตัดยางทิ้งกันหมดแล้ว
มีคนจีนมาติดต่อซื้อด้วยไม่ใช่เหรอช่วงนั้นอะ
แหมก็จะซื้อเป็นพันไร่ใครจะมี
นั่นแหละ
มีคนละสิบไร่ห้าไร่แค่นั้นแหละ
เจ้าจะมากว้านซื้อ
อันไหน เดี๋ยวชี้ไปบอกว่าภูเขาไฟตรงไหน นี่ โอ้แต่นี่ curve สวยมากเว้ย ทุเรียนเขาแบบอยู่ในลุ่มด้วย อาจจะงามมาก ก็พูดก็งามนะเนี่ยบางทีแทบจะนี่ไงไร่นี่สวยมากดิ
อืม พอเลยมาช่วงนี้มีแต่งามๆนี่แหละที่ทำรั้วทีๆอ่ะ
จีดูสิไร่นี่สวยไหม แหล่งต้นแบบนี่เป็นแปล นี่ทำรั้วสวยมากเลยครับ
โอ้หนุนโดนพายุ
โอ้โห กระโพดล้มแล้วเนี่ยนะ
อายุนอนเลยต้นข้าวโพด
นี่ทุเรียนนี้ปีที่แล้วก็ได้เยอะ ต้นใหญ่ๆเป็นไม่ถึงอีกปีสองปีก็อาจจะโล่งหมดแล้วครับแถวนี้ เพราะว่า เห็นเขานับเงินล้านเงินก็ชักจะไม่ไหวแล้วนี่ทางไปภูเขาไฟเนี่ย
ไหน
นี่ไงที่เราไปวันนั้นเออเนี่ยก็เราไปวันนั้นไง
อ๋อนี่เหรอ เออใช่ใช่ โอ้โหน้ำท่วมเลยครับพี่น้อง
ทางไปที่ปล่องภูเขาไฟ มันจะเป็น
ท่วมสวนยางแล้ว
ทางลึกลงไปนะครับน้ำใสเจ้า นี่ทุเรียนกำลังสวยเจ้านี้ เนี่ยเขาฟันต้นกล้วยทิ้งกันหมดแล้ว เนี่ยป้ายเขายังสวยนะทุเรียนยังไม่ได้ขายแต่ป้ายสวยกว่า <laughs> ทุเรียนต้นเมื่อกี้นี่เจ้านี่ต้นทุเรียนที่ว่า บางต้นเลยร้อยลูกอ่ะเนี่ย
สิบปี
เออเขายอมตัดทิ้งเห็นไหมยอมตัดทิ้งไอ้ ตัดทิ้งต้นที่มันเบียดอ่ะ นี่เขาปลูกก็ นี่ของ รองนายก เก่าอ่ะรองนายกเก่าหอยปู งามของเขาเลยนะนี่คือสองจะสองปีเลยนะแต่เขาไม่บำรุงเลยเขาปลูกธรรมชาติ
อืมก็ได้ปุ๋ยจากต้นข้าวโพดไง
เนี่ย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 อันนี้ก็สองปีกว่าเนี่ย
โอ้โหสูงมากเลย
นี่ของตาลิศ นี่นี่ฝั่งนี้ของเขายังมีผ่าด้วยนะ ปลูกให้ลูกให้หลาน นี่ก็ตัดเป็นทุเรียนไปแล้ว ปลูกขาแซม วันนี้ก็ต้องมีเวลาดู ปลูกทิ้งก็ปลูกอย่างเราแล้วไม่มีเวลามาดูนี่ ไม่ไหว ต้นก็สู้ทุเรียนไม่สู้ต้นอย่างอื่นไม่ได้ อันนี้ก็ทุเรียนหัก นี่เขากรีดด้วยนะเนี่ยใครก็โซ่กรีด
เต็มถ้วยแล้ว
อืม เป็นเดือน ถึงจ้า
มันท่วมแต่มันลดเร็วเนาะ